ผมเห็นแล้วตี๋ใหญ่ไปหมอบอยู่ประมาณ 20-30 เมตรประมาณ
หมอบอยู่ที่ไหนพี่
บ้านหลังถัดไปอะตรงกระได
บ้านหลังถัดไป
นะครับ
ไปหมอบอยู่ตรงกระไดบ้าน
ครับพอดีผมเหลือบไปเห็นเอ๊ะข้างหลังอะไรมันมีใครตามมาหันไปดูตามมาประมาณ 4-5 คนแล้ว เอาปืนเล็งหัวผมอ่ะ
เพราะฉะนั้นนะถ้าใครจะไปทำหนังนะฉากนี้ต้องมีนะคนสงสัยว่าเฮ้ยฝั่งนี้มันไม่มีคลองนะจริงๆแล้วจะมีคลองอยู่ตรงนี้เป็นคลองบางเขน
บนร่องสวนเนี่ยที่ต้น
ครับ
มะละกอแถวต้นมะละกอแล้วก็แถวต้นกล้วย
ครับ
จะมีรอยเลือดอยู่ขณะที่เขามุดออกไปเนี่ยอีกประมาณสัก 3-4 เมตรเนี่ยจะพ้นตัวบ้านเนี่ยเขาก็หยุด นั่งยองๆหันมาอีกทีตี๋ใหญ่หายไปแล้ว
เอ้าหยุดทำไมอ่ะ แล้ววันนั้นน่ะพี่พงเทพเราได้มีการรายงานนายไหมว่าตี๋ใหญ่ใช้ใบมะละกอเสกใบมะละกอหนีนับ1 2 3ไม่ถึง4นะตี๋ใหญ่ไปแล้ว
ไปแล้ว